กฤษนะล้วงลูกพรีเมียมอาทิตย์นี้ มาเยือนดินแดนศิลปิน ผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะที่ยิ่งใหญ่ ที่นี่พิพิธภัณฑ์บ้านดำ ตำบลนางแล อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย แม้อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีศิลปินแห่งชาติ ผู้ก่อกำเนิดบ้านดำแห่งนี้จะล่วงลับไปกว่า1 ปีแล้ว แต่ผลงานยิ่งใหญ่สมคุณค่า ก็ยังคงฝากไว้เป็นมรดกแก่แผ่นดิน ซึ่งวันนี้เราจะมาเยี่ยมชมบ้านดำในวันที่ไร้อาจารย์ถวัลย์กับทายาทผู้สืบสานปณิธานและเจตนารมณ์คนนี้ ม่องต้อย-ดอยธิเบศร์ ดัชนี
สวัสดีครับคุณม่องต้อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณม่องต้อยครับบ้านดำวันนี้มีผู้คนมาเที่ยวชมความเข้มขลังอลังการนี่เยอะขนาดไหนครับ
ก็ตอนนี้ก็เยอะขึ้นนะฮะกับเมื่อก่อน วันหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณ 2,000 นะฮะ 2,000 คน
โอ้โห
ก็เสาร์อาทิตย์ก็ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 คนครับ
ครับ และช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักเที่ยงนี่นะครับ
ใช่ครับ
ก็จะให้พื้นที่ได้พักผ่อนด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะทีมงาน
ครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวฮะดูจากด้านหน้าก็เริ่มไหลหลั่งทยอยมารอเข้าชมแล้วครับ
ครับ
เวลาเปิดปิดนี่ไงครับคุณม่องต้อยครับ
เราเปิด 9 โมงฮะ แล้วก็ปิด 5 โมงเย็น แต่ว่า ปิดตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงฮะ ทุกวัน ไม่มีวันปิดนะฮะ เปิดทุกวัน
โอ้ครับและบ้านดำในปัจจุบันหลังจากสิ้นอาจารย์ถวัลย์ไปเนี่ยเรายังคงสภาพไว้ยังไงบ้างครับ
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
ครับเอาละครับเดี๋ยวต้องให้คุณม่องต้อยพาไปเที่ยวชมบ้านดำด้านในนะครับ
ครับ
เข้ามาที่สถาปัตยกรรมบ้านดำหลังแรกอันนี้คืออะไรครับคุณม่องต้อยครับ
ตรงส่วนตรงนี้เราเรียกว่ามหาวิหารครับ
โอ้ครับ อันนี้หน้าที่ของมหาวิหารที่บ้านดำเนี่ยทำอะไรบ้างครับ
คือจริงๆเราตั้งใจจะเอาเป็นอาคาร หมุนเวียนที่เป็นเอาไว้แสดงนิทรรศการหรือว่าเอาไว้รับรองแขกหรือประชุมใหญ่อะไรเงี้ยครับ
โอ้ครับ หลังนี้นี่ก็สร้างมาตั้งแต่สมัยท่านศิลปินใหญ่ถวัลย์ ดัชนียังมีชีวิตอยู่กี่ปีแล้วเนี่ยครับหลังนี้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ น่าจะร่วม10 ปีได้แล้วครับ
โอ้ครับ นี่ครับก็ประกอบไปด้วยโครงสร้างหลักๆเนี่ยไม้ทั้งหมดเลยนะครับ
เป็นไม้ทั้งหมดครับ
อ๋อ อย่างเสานี่ไม้อะไรครับคุณม่องต้อยครับ
เสามี2ไม้ฮะก็มีทั้งไม้สักด้วยแล้วก็ไม้เนื้อแข็งครับ มีมะค่ามีอะไรเงี้ยหลายชนิดครับ
และที่แต่งแต้ม วัตถุดิบให้ยิ่งใหญ่อลังการก็คือลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์ของท่านศิลปินใหญ่ อาจารย์ถวัลย์ ดัชนีใช่ไหมครับอันนี้เป็นผลงานของท่านทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แล้วนี่คืออะไรครับคุณม่องต้อยครับ
อันนี้เป็นตุงฮะตุงกระด้างที่แกะไว้ฮะคือที่นี่เรามีทั้งทีมช่างและทีมแกะเรามีเกือบทุกทีมฮะแม้กระทั่งบัวตรงนี้บัวหัวเสาเนี่ยก็ไม่เหมือนสักอันเลยถ้าสังเกตดีๆนะฮะ
ทุกชิ้นนี่ออกแบบและกำกับโดยอาจารย์ถวัลย์นะฮะตั้งแต่สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วยังมีสกุลช่างของท่าน
ใช่ครับ
ช่างสักกี่สิบคนนะครับตอนสมัยนู้นนะครับ
สมัยมีประมาณ30คนนะฮะสมัยนั้น
โอ้ ปัจจุบันยังทำอยู่ไหมครับคุณม่องต้อยครับ
ยังทำอยู่ครับ
โอ้แล้วก็สืบสานปณิธานของอาจารย์ถวัลย์นะครับ
ใช่ครับ
และในมหาวิหารแห่งนี้ปัจจุบันก็ เป็นที่ตั้ง นี่ครับเรียกว่าอะไรครับตรงนี้ครับ
ครับ คือตอนที่คุณพ่อเสียเนี่ยผมก็มีแนวความคิดว่าเราน่าจะพาคุณพ่อกลับมาอยู่ที่บ้าน แล้วก็หลังเนี่ยเป็นอาคารที่ถือว่าก็เป็นหลังที่อลังการที่สุดนะฮะที่เราสร้างขึ้นมา ผมก็เลยเอาสเก็ตเลือกสเก็ตอันนึงของอาจารย์เนี่ย ว่าเราจะสร้างที่เก็บอัฐิแล้วก็สร้างที่เก็บอัฐิขึ้นมาตัวที่เก็บอัฐิเนี่ยก็สร้างด้วยเงินนะฮะแล้วก็ให้ศิลปินก็คือคุณเอกนะฮะอรรถพลคำวงศ์ก็ บรรจงสร้างเป็น12นักษัตรอะไรเงี้ยซึ่งสวยงามมากตัวใส่อัฐินะฮะ
ตรงไหนครับคุณม่องต้อยครับ
อยู่ด้านบนฮะ
โอ้นู่นนะครับ
ใช่ฮะแล้วก็
อัฐิก็คือกระดูกของอาจารย์ถวัลย์นี่นะครับ
ใช่ครับแล้วก็
ตอนนี้ก็อยู่ด้านบนนี่นะครับ
ใช่ฮะบรรจุมาผมก็มาจากกรุงเทพนะฮะเราก็มาทำพิธีตรงนี้ ในระหว่างที่ท่านเสียปุ๊บเนี่ยผมก็มาก่อสร้างตรงนี้นะฮะตรงกลางเนี้ย ตรงที่เป็นที่ใส่อัฐิเนี่ยผมคิดว่าอยากให้ท่านเนี่ยอยู่นะตรงจุดนี้ซึ่งเป็นจุดที่ค่อนข้างสำคัญที่สุดของบ้านดำแล้วก็เอาสเก็ต อันหนึ่งขึ้นมาแล้วก็สร้างเป็นที่เก็บไว้อย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ดุลโลหะ ที่เป็นหน้าพระขึ้นมานะฮะก็เหมือนทำเหมือนสเก็ตของอาจารย์เลยที่สเก็ตไว้ก่อนในตอนแรกนะฮะ
ครับ
แล้วก็เราก็ทำพิธีก็ ชักอัฐิเข้าไปก็มีแขกผู้ใหญ่มาจัดเป็นพิธีเลยแล้วก็ดึงอัฐิขึ้นไป บรรจุข้างบน นะเก็บไว้ที่นี่
สมัยที่อาจารย์ถวัลย์ ดัชนียังมีชีวิตอยู่เนี่ยที่มหาวิหารแห่งนี้เนี่ยมีความผูกพันกับอาจารย์ถวัลย์ขนาดไหนครับ
คือผมว่าที่นี่มันเป็นอาคารหลังเดียวแล้วก็หลังใหญ่ที่สุดที่เราเคยสร้างนะฮะพื้นที่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยแล้วก็สร้างด้วยไม้ทั้งหลังเนี่ยมันใช้เวลาเป็น10 ปีกว่าจะสร้างได้นะฮะแล้วก็เวลาเรามีประชุมมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยความยิ่งใหญ่ตรงเนี้ยเราก็เลยเลือก สร้างตรงนี้ไว้ณจุดนี้เวลาแขกมาเราก็เดินเข้ามานะฮะแล้วก็จะมาเคารพท่านตรงนี้ก่อนเวลาใครระลึกถึงท่านก็มา หาท่านที่ตรงนี้เนี่ยครับ
เปรียบได้ว่ามหาวิหารหลังนี้เป็นเสมือนประธานของกลุ่มบ้านดำที่มีทั้งหมด 40 หลังบนพื้นที่กว่า 80 ไร่ ซึ่งอัฐิของอาจารย์ถวัลย์ก็ถูกบรรจุอยู่ณศูนย์กลางมหาวิหารหลังนี้ด้วยครับ
นี่ครับภายในมหาวิหารก็จะได้เห็นและสัมผัสถึงแสนยานุภาพ ทางด้านพุทธศิลป์สไตล์ของอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี ตรงนี้นี่คืออะไรครับคุณม่องต้อยครับ
ตรงนี้ก็เป็นโต๊ะนะฮะแล้วก็ ถูกจัดวางไว้ พวกมีในกลุ่มของเก้าอี้เขาควายครับ เก้าอี้เขาควายพวกนี้ ก็จะเป็นเก้าอี้ที่อาจารย์ได้ดีไซน์แล้วก็ออกแบบไว้ครับ
โอ้นี่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของอาจารย์ถวัลย์เนี่ยนะครับคุณม่องต้อยครับ
ครับ
และที่ขาดไม่ได้ครับคือบรรดาซากสิงสาราสัตว์ต่างๆอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ยครับคุณม่องต้อยครับ
อันนี้เป็นหนังจระเข้ฮะย้อมสีดำ
ทำไมอาจารย์ถวัลย์แกชอบเก็บสะสมซากสัตว์เหล่านี้ครับเพราะอะไรครับ
คืออันนี้ก็เป็น คำถามยอดนิยมฮะว่าทำไมแกถึงชอบเก็บพวกนี้ คือจริงๆแล้วเนี่ย คุณพ่อเนี่ยเอาของพวกนี้มาเพื่อการศึกษา หมายความว่าพอตอนที่เขาตายเนี่ย เราก็นำเข้ามาแล้วก็ เอาไว้ study เหมือนนักศึกษาแพทย์ดู ผ่าศพอะไรเงี้ยฮะอาจารย์ใหญ่อย่างเงี้ย เราก็เอาพวกเนี้ย มาเป็นเครื่องรับจินตนาการ พ่อก็จะเอาพวกนี้มา study ก่อน study เสร็จเอาไว้วาดรูป พอวาดรูปเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาจัดวางก็ถือว่าเป็นงาน installation อย่างหนึ่งแม้กระทั่งเขาควายพวกนี้
อืมครับ
จริงๆสมัยก่อนที่เราไปเอาจากโรงฆ่าสัตว์เนี่ยเขาทิ้งแล้ว เราก็มาทำเป็นเก้าอี้เขาควาย
อ๋อ
เวลาพวก นักศึกษาที่เขาเรียนพวก Product Design พวกออกแบบสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ยผมก็จะชี้เขาดูว่า คุณลองคิดภาพดูว่าเขาควายเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง
อืม
จากสิ่งที่คุณเคยเห็นเนี่ยเราอยากให้คุณมองถึงลักษณะที่ มีการสร้างสรรค์เพราะว่ากว่าที่มันจะมาเป็นเก้าอี้พวกนี้ได้เนี่ยที่ไม่เหมือนกันสักตัวเนี่ย ใช้เวลาเกือบ40 ปีที่อาจารย์ได้ดีไซน์ได้ออกแบบมา
โอ้มันต้องผ่านการเวลาผ่านการตกทางความคิดและการออกแบบต่างๆมามากเลยนะครับ
ใช่ใช่ครับ ใช่ฮะ ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของงานสร้างสรรค์เพราะว่าจริงๆคุณพ่อทำ ทั้งจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมงานออกแบบสร้างสรรค์แม้กระทั่งกวีคุณพ่อก็ทำทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมาที่นี่ก็จะเป็นแหล่งรวมศิลปวัฒนธรรมอยู่ที่นี่อย่างครบวงจรเลยครับ
นี่ครับโต๊ะรับแขกก็จะมีอยู่หลายชุดนะครับ ในเอกลักษณ์สไตล์ของท่านศิลปินใหญ่ถวัลย์นี่นะครับ
ครับ
และมุมนี้นี่มุมบทกวีเหรอครับคุณม่องต้อยครับ
มุมนี้เป็นมุมที่อาจารย์เชิดเขาก็จะมาปกติจะมานั่งอยู่ประจำตรงนี้ฮะเราก็รับ
อาจารย์เชิดนี่คือใครครับ
อาจารย์เชิดก็เป็นศิลปินเชียงรายฮะคนหนึ่งที่เขามีความศรัทธาในอาจารย์ถวัลย์แล้วก็ได้ ทำงานศิลปะด้วยนะฮะแล้วก็ปกติแกก็จะมาเล่นดนตรีนะฮะเป็นนักแต่งเพลงแล้ว ก็จะมาขับขานกวีแล้วก็โดยเอากวีของอาจารย์ถวัลย์เนี่ย มาพูดให้นักท่องเที่ยวฟังนะครับเป็นแบบนั้น
โอ้โห ครับนี่ฮะอย่างเช่นบทกวีหนึ่งซึ่งอาจารย์ถวัลย์แต่งไว้เมื่อสมัยปี 47 ยังมีชีวิตอยู่ยังแข็งแรงดูแลบ้านดำนี่นะครับ
ครับ ครับ
บทเพลงสุดท้าย ในริ้วขบวนชีวิต ข้าได้ร่ำบรรเลงอำลา แล้วข้าจะจางจากไป เมื่อแสงตะวันลบแสงดาวโอ้โหคุณม่องต้อยครับ
ครับ
อันนี้เขียนตั้งแต่ปี 47 อาจารย์ถวัลย์ท่านสิ้นปีไหนนะครับ
ใช่ครับ ปี57 ครับ
ก็ 10 ปีก่อนที่ท่านจะเสียนะครับ
ใช่ครับ
ท่านเสมือนบอกตั้งแต่ไว้ล่วงหน้าเลยนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้เพื่ออะไรคุณม่องต้อยครับเคยถามคุณพ่อไหมครับ
คือคุณพ่อเป็นคนที่ชอบเรื่องของกวีนะฮะคุณพ่อก็จะเขียนไว้อันนี้มันจะอยู่ในหนังสือที่ตอนที่เราแสดงเมื่อปี47นะครับ
อ๋อครับ
อาจารย์ถวัลย์ ดัชนี นอกจากที่เรารู้จักคุ้นเคยในนามศิลปินผู้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะ จิตรกรรมที่มีเอกลักษณ์โดดเด่น ยากจะหาคนลอกเลียนแบบแล้ว อีกด้านหนึ่งก็ยังมีพรสวรรค์ในด้านเจ้าบทเจ้ากลอนกวีอีกด้วย ซึ่งแม้อาจจะไม่แพร่หลายเท่าผลงานด้านจิตรกรรม แต่หากนี่เป็นการตอกย้ำถึงอัจฉริยะบุคคลในตัวศิลปินใหญ่ท่านนี้อย่างแท้จริง
และนี่ก็เป็นผลงาน อันเป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์ถวัลย์เลยนะครับ
ครับอันนี้เป็นผลงานเป็น brush work ครับเป็นตวัดฝีแปรงครับ
อ๋อครับ อันนี้เป็นภาพจริงหรือยังไงครับคุณม่องต้อยครับ
อันนี้ไม่ใช่ภาพจริงครับอันนี้เป็น canvas ที่เรา inkjet ตอนที่เราจัดงานที่ ไฮโซปาร์ตี้อวอร์ดฮะที่กรุงเทพพอเสร็จแล้วเราก็มา display ไว้ที่เนี่ยครับ
อ๋อครับ
ครับ
แล้วที่บ้านดำปัจจุบันเนี่ยภาพจิตรกรรมที่อาจารย์ถวัลย์ได้สร้างสรรค์มา
ครับ
มี แสดงไหมครับที่เนี่ยครับ
มีฮะในโซนด้านหน้าฮะเป็นโซนแกลเลอรี่1 2 3ฮะเราก็จะมีภาพจริงไว้ให้นักท่องเที่ยวหรือว่าผู้ชมได้ดูครับ
มีสักกี่ขนาดไหนครับมากไหมครับ
ตอนนี้ก็มีหลากหลายสิบรูปฮะที่ติดอยู่ด้านหน้าแกลเลอรี่นะครับ
โอ้เรียกว่าใครที่ <coughs> ชื่นชอบศิลปะ
ครับ
ของอาจารย์ถวัลย์เนี่ยมาดูที่นี่นอกจากจะชมบ้านดำศิลปะสถาปัตย์แล้วเนี่ย
ครับ
งานจิตรกรรมงานวาดลายเส้นของอาจารย์ที่โอ้โหอลังการมากเนี่ย
ครับ
มีให้ชมหมดเลยนะครับ
มีให้ชมทุกประเภทเลยครับ
โอ้แล้วขายด้วยไหมครับคุณม่องต้อยครับ
ไม่ได้ขายครับ
ทำไมไม่ขายครับเห็นบอกโอ้โหภาพนี้เป็นหลายล้านเลยนะครับ
คือถ้าเกิดผมขายหมดแล้วเนี่ยผมว่าอนาคตลูกหลานก็ไม่ได้เห็นแล้ว คนเวลาอยากเห็นก็ต้องไปดูในมิวเซียมหรือว่าต้องเดินทางไปต่างประเทศต้องเสียเงินเสียทองเนี่ยผมอยากให้มาดูที่เราไม่ได้เก็บตังค์เราอยากให้คนได้เสพได้รู้สึกว่ามาถึงที่แล้วก็ควรจะได้ดูรูปเขียนที่เป็นหัวใจจริงๆของศิลปินนะครับ
โอ้โหนี่ครับดูอย่างภาพนี้มีพลังมากนะครับนี่ฮะ อาจารย์ถวัลย์เนี่ยโดยเฉพาะงานชุดหลังจะเป็นแบบสไตล์อย่างนี้นะครับ
ครับ
พื้นจะเป็นสีแดง ตัวภาพที่สะบัดเขาเรียกอะไรฮะกระซวกครับ
ก็จริงๆเราเรียกว่าเป็นงานแบบ brush work หรือว่าเป็นฝีแปรงแบบฉับพลันเหมือน การตวัดภูกันของเซนหรือของจีน brush work อะไรฮะเป็นลักษณะแบบนั้น inspiration ก็มาจากตรงนั้นนะครับแล้วก็ ช่วงหลังๆเนี่ยก็มีการพัฒนาโดยการที่ใช้หลายๆสีเช่นสีดำสีขาวสีแดงสีทองอะไรมีหลายหลากเข้ามาผสมผสาน
ครับ
คืออาจารย์ก็จะมี เทคนิคซึ่ง คือเป็นคนที่คิดค้นตลอดเวลาฮะไม่ได้หยุดนิ่งแล้วก็พัฒนาผลงานตัวเองตลอดเวลา
ครับ <coughs> นี่นะครับความเป็นศิลปินใหญ่นะครับแล้ว ทั้งชีวิตอาจารย์ถวัลย์เนี่ยได้สร้างสรรค์งานศิลปะโดยเฉพาะภาพจิตรกรรมต่างๆแล้วก็วาดลายเส้นเนี่ยถึงปัจจุบันที่ตกทอดมา
ครับ
ถึงบ้านดำและคุณม่องต้อยเนี่ยสักกี่ภาพฮะ
ผมว่าจริงๆเพราะว่าเป็นหลักหมื่นนะครับหลักหมื่นรูปนะฮะในชีวิตแต่ว่าที่เรามีคอลเลกชันเก็บไว้นี่ก็เป็นหลักพันอยู่ครับ
ครับ แม่ดูถ้าอาจารย์ถวัลย์สมัยมีชีวิตอยู่เนี่ยท่านจะแขกเยอะนะครับจะมีโต๊ะรับแขกใหญ่ๆอยู่หลายมุมเลยนะครับคุณม่องต้อยครับ
คือแกเป็นคนชอบไม้หรือว่าชอบอะไรที่มันใหญ่ๆหรือความอลังการความมีพลังอย่างเงี้ยฮะแล้วไม้พวกนี้ตอนแรกเราก็จะเอามาทำโต๊ะทำอะไรก่อนพอเวลาเรามีอะไรเนี้ย ที่เรามีโอกาสได้ใช้เนี่ยก็จะเอาไม้พวกนี้ไปแกะเป็นประตูบ้างหน้าต่างบ้างอะไรเงี้ยแล้วแต่ฮะ
ครับและฮะโต๊ะรับแขกที่ขาดไม่ได้คือซากแห่งแรงบันดาลใจ
ฮะ
ของสัตว์ดุร้ายอย่างเช่นจระเข้
คือคุณพ่อเรียกว่าเป็นเครื่องรับจินตนาการครับ
โอ้นะฮะ
ครับ
เครื่องรับจินตนาการ
ครับ คือมันก็เหมือนกับว่าเวลาเราทำงานศิลปะเนี่ยเราได้อยู่กับของพวกนี้เราได้เหมือนเราได้เสพเราได้รับพลังจากของพวกนี้แล้วก็เอามาถ่ายทอดเป็นผลงานแต่ถ้าเกิดเราไปอยู่ในห้องสตูดิโอขาวๆเนี่ย มันก็จะมีความรู้สึกอีกแบบหนึ่งนะครับแต่ว่าเมื่อคุณพ่อนอนเนี่ยบางทีก็นอนบนหนังบนขนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้มันรู้สึกว่ามันมี อารมณ์ร่วมหรือมันอินกับการทำงานมากขึ้นนะครับ
ครับ แต่ดูฮะมุมมองไปด้านหลังนะครับผ่านช่องมหาวิหารช่องประตูใหญ่นะครับก็จะเห็นบ้านดำหลังต่อๆไปนะครับ
ครับ ซึ่งการวางบ้านของแต่ละหลังเนี่ยสังเกตว่ามันจะตรงกันหมดนะฮะ แกก็จะ ออกแบบให้กับบ้านหลังหนึ่งเปิดเวลาเปิดหน้าต่างเปิดประตูมันก็จะทะลุกันแบบนี้นะฮะตั้งแต่ข้างหน้ามาเลยวิหารเล็กแล้วก็มหาวิหารแล้วก็วิหารรามเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้
อันนี้คืออาจารย์ถวัลย์ที่ออกแบบเองหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วควบคุมเองด้วยในการก่อสร้าง
ควบคุมเองใช่ครับ
พอดูอย่างเงี้ยดูมุมมองออกไปนี่แหมเป็นโปสการ์ดชั้นดีนะครับ
ครับ
ตัดกรอบนี่เป็นภาพชั้นดีได้นะครับ
แล้วก็ส่วนลายพวกประตูพวกนี้อาจารย์ก็จะเขียนแบบแล้วก็จะให้ช่างของเราเนี่ยแกะที่นี่แหละครับ
นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ งานประติมากรรมแกะสลัก
ครับ
โดยสกุลช่างถวัลย์ ดัชนีครับคุณม่องต้อยครับ
ใช่ครับ เราก็จะมีช่างประจำอยู่ที่นี่ฮะแล้วก็บานประตูนี้เราแกะคาตรงนี้เลยเราให้ช่างตีนั่งร้านขึ้นไปแล้วก็แกะใช้เวลาหลายเดือนแกะตรงนี้เลยครับ
เอามาแกะที่นี่เลยเหรอครับ โอ้ อันนี้เสร็จก่อนที่อาจารย์จะเสียชีวิตใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับ
แต่ว่าก็ยังมีอีกหลายบานที่เราต้องทำเพิ่มนะฮะยังไม่เสร็จ เราต้องทำครบเลยฮะทั้งหมด6บาน
ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ความโดดเด่นของสกุลช่างถวัลย์ ดัชนี ที่นอกจากความสวยงามโดดเด่น ยังแฝงไปด้วยพลังอีกด้วยเดี๋ยวช่วงนี้คงต้องพักกันสักครู่ แล้วเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า เราจะไปทัวร์พิพิธภัณฑ์บ้านดำกันต่อดีกว่าครับ